อืมเห็นไหมอืมสวยงามกรอบด้วยค่ะเนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวและ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ ช่วงนี้ครูตั๊กปิดเทอมแล้วแต่มีการทำคะแนนก็เลยกลับบ้านเร็วนะคะก็เลยจะทำอาหารทานมื้อเย็นแบบสบายๆนะคะเป็นอาหารง่ายๆนะคะก็คือเมนูวันนี้ครูตั๊กนำเสนอเมนู ไข่เจียว ใบกะเพราหมูสับนะคะไข่เจียวใบกะเพราหมูสับนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็ใช่ไหมครูตั๊กจะทำไข่ห้าฟองนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะมีกระเทียมไทยนะคะแล้วก็พริกแดงจินดาและพริกขี้หนูนะคะเนี่ยครูตั๊กหั่นเป็นแบบ แบบแว่นเล็กๆนะคะแล้วก็หมูสับแล้วก็ใบกะเพราที่จะขาดไม่ได้ก็คือใบกะเพรานะคะ ที่มันทั้งกะเพราแดงกะเพราธรรมดานะคะเนี่ยกะเพราแดงมันจะช่วยชูรสให้มันหอม แล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะคะแล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลานะคะ แค่นี้ใครจะใส่ซีอิ๊วขาว ก็ได้นะคะแต่ครูตั๊กก็จะใส่แค่สองอย่างนี้มันก็จะทำให้ ไข่เจียวกะเพราหมูสับของเรานะคะ กรอบอร่อยนะคะแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะแป้งทอดกรอบครูตั๊กก็จะใส่หนึ่งช้อนแล้วก็ผสมน้ำธรรมดานะคะน้ำกรองธรรมดานะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ผสมน้ำ ใส่ในไข่นะคะมันก็จะกรอบอร่อยนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียวพอนะคะ จะฟูกรอบเลยนะคะ ตีให้ละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่นะคะถ้าก็จะใส่ไข่นะ เอาไข่ห้าฟองนะคะ ที่บ้านเขาบอกว่าเมนูครูตั๊กก็มีแต่เมนูไข่ไข่มีประโยชน์มากมายนะคะ ไข่ทานไข่ดีค่ะ ไข่ต้มวันละฟองก็ยิ่งดีเลยค่ะ ป้องกันความจำเสื่อมนะคะ ไข่เนี่ยมีโปรตีนเยอะเลยนะคะ ครูตั๊กก็จะตีไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ ตีไข่ออกก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูตั๊กก็จะใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ มันหอมนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใครจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ น้ำปลานิดนึงให้มันหอมนะ กินน้ำปลาหน่อย ตามด้วยเอาหมูสับลงนะคะ หมูสับใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ ถ้าใครชอบใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่ครูตั๊กใส่แค่นี้ เพราะว่า หมูมันมีแค่นี้ค่ะ ก็เลยใส่แค่นี้นะคะ หมูประมาณ ขีดหรือ ขีดกว่าๆเนี่ย นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีให้มัน ละเอียดนะคะ แตกละเอียดเลยนะคะ หมูสับนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอเค เสร็จแล้วครูตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ พริกแดงจินดาและพริกขี้หนูนะคะ พริกแดงจินดาและพริกขี้หนูให้มันโรยหน้าให้หอมเลยค่ะ ถ้าเหมือน ถ้าเหมือนผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ แต่ว่านี่เรามาทำเป็นไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหมูสับใบกะเพรานะคะ นะคะ มันจะหอมเลยนะคะ หอมเลยค่ะ สุดท้ายครูตั๊กก็จะใส่ใบ กระเพรานะคะนะคะ ใบกะเพราครูตั๊กไม่ต้องหั่นนะคะ ครูตั๊กเอาเป็นใบเลยค่ะ มันก็จะหอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ นะคะ แป้งทอดกรอบครูตั๊กนะคะ หนึ่งช้อน นะคะ ก็จะได้ ใบกะเพรา ไข่กะเพราไข่เจียวหมูสับนะคะ หอมๆกรอบๆอร่อยนะคะ คุณตั๊กตั้งกระทะให้ร้อนก่อน นะคะเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็นไข่เจียว กะเพราหมูสับนะคะ นะคะ จะหอม อันที่ใบดำๆนี้คืออันนี้นะคะกะเพราแดง ใส่ทั้งกะเพราแดงนะคะ นะคะ คุณตั๊กก็จะใส่น้ำมันนะคะ ตั้ง ไฟกระทะให้ร้อนนะคะ วอร์มกระทะให้ร้อนค่ะ ค่อยเอาน้ำมันลง อ่านะคะ อ่าคุณตั๊กกระทะมันก็เริ่มร้อนเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำมัน แค่หน่อยเพื่อให้มันฟูกรอบนะคะ นะคะ บอมนะคะให้น้ำมัน ใช้ไฟ ตอนใหม่ๆใช้ไฟแรงพอจะทอดเนี่ยจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไฟปานกลาง หอมเลยค่ะเนี่ย หอม ทานกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากนะคะเนี่ย พริกเอาไว้ ทำ เริ่มร้อนแล้วอ่ะคุณตั๊กก็จะเท ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะให้มัน บางๆหน่อย แล้วคุณตั๊กก็จะใช้ไฟปานกลางนะคะ ให้มันกรอบนะคะ ไม่ต้องรีบมากรีบร้อนนะคะ หอมมากเลยหอมไหมหอมเนาะ เดี๋ยวรอให้ไข่มันเซ็ตตัว ไฟปานกลางถ้าถ้าเราใช้ไฟร้อนมันก็จะไหม้ก่อนสุกนะคะ เตรียมตัวจะใส่ไข่ ไข่มันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เหลือง
หอมแล้ว
เอามันผัดกะเพราไหม
หอมเหมือนผัดกะเพราแต่ก็มีไข่ มีกลิ่นไข่เจียว เหมือนกินกะเพราไข่เจียว
หอม น่าทาน เหลืองน่าทาน อืมเห็นไหมอืมสวยงามกรอบด้วยค่ะเนี่ย
กลิ่นกะเพราลอยฉุยขึ้นมาแล้วครับ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆตอนที่เราทำเนี่ยเราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกนะผักก็จะไหม้ก่อนเราจะอยากจะได้ความกรอบนะคะไม่ต้องรีบร้อนเขาค่อยๆทอดไปนะคะ แล้วก็อร่อยแล้วเนี่ย มันจะได้สุกเสมอกันนะคะนี่ อร่อยนิดนึงให้มันเหลืองอีกนิดนึง
ตอนนี้แล้วแต่ชอบแล้ว
อ่าแล้วแต่ชอบแล้วว่าจะกรอบมากกรอบน้อยนะคะ
อืม แต่ที่อันของเรานี่นอกกรอบในนุ่มแน่นอน
เอากรอบๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอ่อ เอาไข่ขึ้นนะคะเราก็จะเร่งไฟเพื่อที่จะให้มัน
ไล่น้ำมันเหรอ
ไล่น้ำมันมันค่ะ ตอนนี้ อืม อืม อีกนิดนึงค่ะ อ่า ครูตั๊กก็จะไล่น้ำมันแล้วค่ะ เร่งไฟ
เร่งไฟ
อ่า อ่าปิดเลยค่ะ สุกเรียบร้อย อ่า นี่นะ กรอบเลยค่ะ เพื่อน
พี่โดมาแอบดู หอมใบกะเพราด้วย
อืมกรอบนะคะ อ่า แล้วก็ไล่น้ำมันนะคะ น้ำมันก็ยังคงเดิมนะคะ น้ำมันคงเดิม ยังเป็นแผ่นอยู่เลยนะคะ หอมจิ๊บเลย นี่ ไข่เจียวใบกะเพรานะคะ ไข่เจียวหมูสับใบกะเพราของคุณตั๊กค่ะ เพื่อนๆกรอบน่าทานไหมคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะกรอบนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ ห้านาทีนะคะ แล้วเรามาชิมดูมันกรอบจริงไหมนะคะ กรอบน่าทานนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ
อืมมาแล้วครับ มาพี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนนะครับพี่โด กินก๋วยเตี๋ยวไปชามแล้วนะ
พี่โดทานก๋วยเตี๋ยวไปชามแล้ว
ตอนนี้มี เอฟ ซี บอกว่าคลิปไหนไม่มีพี่โดโด้ก็
อืม
ไม่ไม่
อันนี้กำลังลดหุ่นให้พี่โดโด้อยู่
ใช่
อ่าต้องให้พี่โดโด้ทานข้าวตั้งแต่ตอนบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า
ผมก็อยากว่า
ครับ
อืม
ๆค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาทานกันนะคะ
นี่
ไข่เจียว
นี่นี่ดูสิ วางไว้ตั้งนานแล้วยัง
อ่ายังฟู
กอง
คือที่บอกว่าวางไว้ตั้งนานอะไร
กรอบ
นานขนาดที่คุณตั๊กไปตำตำอะไร
ไม่ตั้งนาน ละ
ตำถั่ว
วาง
ตำถั่ว ไม่ยุบเลยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ถ้าเกิดเราแบบทอดแบบให้เป็นไข่คอนโดก็คงได้นะ
ได้อืม
สูตรนี้นะ
นะ ฮะ
ทำเป็นไข่คอนโดหรือไข่เจียวปูอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะพี่โดจะกินอะไร
ไข่เจียว
พี่โดจะ
ไข่เจียวอ่ะตัก
หมู่บ้าน
ชอบไหมไข่เจียวกะเพราไง
บ้าน
แต่ระวังพริกเดี๋ยวนะพี่โดตักตรงพริกไป
อืม
เต็มเต็มเลยนะ อืม ยังไง
เอาเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
อืม
ชอบไหม
ครับอืม
อืม พี่โดทานหมูหมูตุ๋นไปจานนึงนะ
อือหือ นี่ กินอะไรพี่โดเมื่อกี้โดกินอะไรไป
อืม
ไปแล้ว
บะหมี่อะไร
บะหมี่หมูหมูเด้ง
อืม
บะหมี่หมูตุ๋นหมูเด้ง
อืม
เจ้าประจำฮะโพสามต้น
อืมอืม
นี่นี่หืมน่ากินมาก
อืม
คุณตั๊กเอากินกับตำถั่วเหรอ
อืมอร่อย
กรอบ พี่โด
อืม
มาทานน้ำพริก
น่าทานมาก
อืม
เอาทานกับน้ำพริกนะ
ใช่ อันนี้ อันนี้อ่ามีคลิปของเชฟทองนะฮะ น้ำพริกปลาทู กรอบ อืม เดี๋ยวอ่ะคุณตั๊กให้ผมชิมไข่ก่อนสิ ให้ผมชิมไข่มั่ง
นะ
นี่นี่ผมจะตักตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย โอ้ยดูดิ
กรอบ
คุณตั๊ก
แห้งนะไม่มีน้ำมันนะ
เออ แห้งไม่มีน้ำมันไง ให้เพื่อนๆดู
เพราะเราใส่น้ำมัน
แล้วหนา คือน้ำลายไปด้วย หนาไหม
อืมอืม
อืมไม่มี
เอ
ไม่
น้ำมันนะคะแห้ง
อ เมียใครเมียใครนะทำกับข้าว
กรอบนะคะ
อืม
พี่โดโด ชิมก่อนครับ โอ
กอง้
เด้ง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  หอมนะ อืม โดนกะเพรา
อืม
เคี้ยวโดนพริก เหมือนกับเอาผัดกะเพรามาคลุก แล้วก็มีไข่เจียวโปะ
โต๊ะ
แบบนั้นเลย
โต๊ะ อืม
อืม
กองปูนหมู
นี่ครับ เหมือนเรากินผัดกะเพราหมูสับอ่ะ แล้วก็กับไข่เจียวด้วยอ่ะ อืม อร่อย
ไม่ได้ของ
ให้คุณตั๊กถือกล้องมาก่อน
กินกับน้ำพริกเนี่ย
ได้อีกไหมอ่ะ
พี่โดครับพ่อ
แม่มัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยนี่ตรงนี้ผักผัก เจอตรงแหล่งกะเพรา เจอตรงแหล่งกะเพรา
กองปูน อืม
โอ้ย อร่อยหยุดไม่ได้ครับ
มันหอมกระเทียมด้วยนะ กินกระเทียม
อืม
พี่โดรีบกินเลย อร่อยนะฮะพี่โด
ไอ้
ครับ ให้สองคำเลยพี่โดกินเยอะแล้ว
อืม
กอง
อืม
กบ ที่อยู่บ้าน
ยกนิ้วให้ ปิดคลิปเลยนะคุณตั๊ก
อืม
เดี๋ยวให้คุณกินให้สบาย
อืมเอากินเลย
เพราะคุณตั๊กเขาจะกินกับตำถั่ว
อ่า กินกับน้ำพริกอ่า
เพื่อนๆครับ สูตรนี้อร่อยเด็ดไปทำเมียผมเก่ง นะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เมนูครูตั๊กนะครับ
ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียว
หมูสับ
หมูสับ
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา สุดยอดครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดรูประฆังกิ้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 งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พอพอนะคำสุดท้ายนะกินเยอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลองทานนะคะ ไข่เจียว หมูสับใบกะเพรานะคะ
อื
อร่อยมาก
ม